สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะจะมาอัปเดตโครงการจัดซื้อเครื่องบินรบฝูงใหม่ของกองทัพอากาศนะคะเพราะว่าล่าสุดนะคะมีรายงานข่าวว่ากองทัพอากาศเนี่ยได้ส่งเรื่องถึงกระทรวงกลาโหมแล้วนะคะในการที่จะขออนุมัติงบประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะคะสำหรับจัดซื้อเครื่องบินรบฝูงใหม่โดย จะขอของบเนี่ยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะแต่ว่างบปี หกแปด เนี่ยเขาก็จะเริ่มทำกันแล้วนะคะหลังจากที่งบปี หกเจ็ด เนี่ยก็คาดว่าจะเสร็จสิ้นในประมาณเดือนพฤษภามิถุนายนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะทำงบ งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยควบคู่กันไปเลยนะเพราะฉะนั้นในส่วนของกองทัพอากาศเนี่ยนะคะก็จะต้องให้กระทรวงกลาโหมเนี่ยนะคะอนุมัติแล้วก็ส่งเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรีนะคะส่งเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติหลักการนะคะในเรื่องของโครงการจัดซื้อเครื่องบินรบฝูงใหม่ของกองทัพอากาศนะคะเพื่อที่จะนำมาบรรจุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเรือนนะคะได้เคยบอกไว้หลายครั้งแล้วนะคะว่าไม่ขัดข้องนะคะแล้วก็สนับสนุนนะคะให้กองทัพอากาศนะคะเปลี่ยนเครื่องบินรบฝูงใหม่นะคะเพราะว่าก็ทราบกันดีว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก นะที่มีอยู่เนี่ยก็จะทยอยปลดประจำการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นี้แล้วนะคะถ้าไม่จัดซื้อ เครื่องบินรบฝูงใหม่เนี่ยใช้ เอฟ สิบหก ของเดิมอยู่เนี่ยก็จะเรียกได้ว่าเอ่อเสี่ยงอันตรายนะคะถ้าไม่มีการไปอัปเกรดนะคะหรือว่าไปอัปเดตใหม่นะคะแล้วที่สำคัญก็คือว่าเรื่องของเอ่อระบบลิงก์นะคะลิงก์สิบหกเนี่ยก็ exceed แล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ต้องมีการเจรจากับทางสหรัฐใหม่แต่ว่าสำหรับเครื่องบินฝูงใหม่นี้นะคะ ก็คาดว่าคุณสุทินเนี่ยนะคะก็จะส่งเรื่องเข้าเข้าคณะรัฐมนตรีให้นะคะแต่ว่าเคยถามคุณสุทินนะคะว่าเอ๊ะคุณสุทินจะมีส่วนร่วมในการพิจารณาว่ากองทัพอากาศเนี่ยควรจะจัดซื้อควรจะเลือกเครื่องบินรบแบบใดหรือเปล่านะคะคุณสุทินก็บอกนะคะว่าก็ต้องให้กองทัพอากาศเขาเป็นคนเลือกเพราะว่าเขาเป็นคนใช้แต่กลาโหมก็มีสิทธิ์นะคะที่จะถามไถ่ว่าทำไมถึงเป็นเครื่องบินแบบนี้เครื่องบินรุ่นนี้ประเทศนี้นะคะแต่ว่าจะไม่แทรกแซงนะคะ แต่ในความเป็นจริงเราก็ยังไม่เห็นนะว่าในที่สุดแล้วจะมีการแทรกแซงจากฝ่ายการเมืองหรือไม่นะว่าจะเลือกเครื่องบินรบแบบใดนะเพราะว่าตอนนี้เป็นที่รับทราบกันดีนะคะว่ากองทัพอากาศเนี่ยได้พิจารณาเครื่องบินทั้งหมดนะคะสามแบบนะคะก็คือ เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ ถึงเจ็ดสิบสองนะคะแล้วก็ เครื่องบิน Gripen อี เอฟ แล้วก็ เค เอ ไอ นะของเกาหลีนะแต่ดูเหมือนนะล่าสุดเนี่ย เค เอ ไอ ของเกาหลีใต้เนี่ยน่าจะล่วงหล่นลงไปแล้วนะหมายถึงว่าน่าจะเหลือแค่ เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เนี่ยกับ Gripen เท่านั้นนะคะก็คือสหรัฐกับสวีเดนเท่านั้นเลยนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยวันก่อนได้ถามท่านผู้บัญชาการทหารอากาศนะพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลนะคะว่ามีสัญญาณมาหรือยังว่ามีการสะกิดหรือว่ามีการกระซิบหรืออะไรหรือเปล่านะคะผู้บัญชาการทหารอากาศบอกว่าไม่มีนะคะเชื่อได้ว่าทางการเมืองเนี่ยเขาก็ให้เกียรติกองทัพอากาศนะคะในการที่จะให้กองทัพอากาศเลือกนะว่าเครื่องบินใดที่จะเหมาะสมที่สุดเพราะว่าไม่อ่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของสมรรถนะไม่ใช่เรื่องของอ่างบประมาณเท่านั้นนะแต่ว่ามันก็มีเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ แล้วในห่วงนี้นะถ้าเราสอบถามจากบรรดาบิ๊กบิ๊กฐานอากาศที่เป็นนักบินมานะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องพูดได้ว่าเสียงแตกนะคะระหว่างสนับสนุนให้ซื้อ เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง นะคะกับเครื่องบิน Gripen เนี่ยนะคะว่า แบบไหนควรจะเหมาะสมกับกองทัพอากาศมากกว่าก็ต้องบอกว่า เอ่อเสียงแตกนะฮะแต่ โทนเสียงเนี่ยสนับสนุนให้ซื้อ เอฟ สิบหก เนี่ยก็อาจจะมากกว่าเล็กน้อยอันนี้มันขึ้นอยู่ว่าเราไปคุยมากน้อยแค่ไหนนะจะเอามาเป็นตัวชี้วัดไม่ได้ว่ากองทัพอากาศหนุนแบบไหนนะแต่ถ้าอันนี้เอาจากที่วาสนาเช็คท่าทีไม่ว่าจะจะเป็นผู้บัญชาการทหารอากาศบรรดาสายยุทธการหรือนักบินที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการในการในการที่จะเลือกว่าจะเอาเครื่องบินอะไรเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอ็นเอียงมาทาง Gripen นะเอ็นเอียงมาทาง Gripen Saab สวีเดนนี่แหละนะอย่างที่เคยรายงานมาตลอดว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นเหมือนโอ้โหการทำศึกนะชิงตลาดมันเป็นเหมือนศึกศักดิ์ศรีเหมือนกันนะคือสหรัฐก็ต้องป้องกันงบอ่าเขาเรียกว่าอะไรป้องกันแชมป์ของตัวเองว่าอ่าเครื่องกองทัพอากาศไทยเนี่ยใช้เครื่องบินของสหรัฐตระกูล F เนี่ยเป็นเครื่องบินรบหลักนะฮะในขณะที่สวีเดนเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะบีบให้ได้นะว่าถ้ากองทัพอากาศเนี่ยมาซื้อ Gripen ของ Saab สวีเดนเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเหมือนชัยชนะของสวีเดนที่มีเหนือกองทัพอากาศเอ่อเหนือสหรัฐเลยทีเดียวนะฮะแต่ในทางปฏิบัติแล้วนะก็ต้องดูนะว่าทางสหรัฐเนี่ยเขาจะยอมง่ายๆหรือเปล่าเพราะว่าอย่าลืมว่าเอ่อกองทัพอากาศไทยเนี่ยยังมีเครื่องบินในตระกูล F นะที่ประจำการอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสหรัฐเนี่ยถ้าเขาไม่สนับสนุนเรื่องของอะไรหรือว่าอะไรคือตอนนี้มีการจับตามองว่าสหรัฐเนี่ยเขาจะบีบหรือว่าเขาจะกดดันกองทัพอากาศไทยในรูปแบบไหนหรือไม่เพื่อให้จัดให้ทางกองทัพอากาศเนี่ยตัดสินใจเลือก เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ อ่า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง นะฮะ ในขณะที่นะคะทาง Gripen เองเนี่ยก็พยายามอย่างหนักนะอย่างที่เคยบอกนะว่าเขาก็พยายามจะเป็นแพ็กเกจมาเลยนะคะว่าอ่าถ้าซื้ออ่า Gripen นะฮะอ่าเขาจะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะจะมีอ่าเครื่องบินแถมด้วยหรือเปล่านะเพราะว่าอ่าเครื่องบิน Gripen ฝูงแรกเราเนี่ยสิบเอ็ดก็เหลือสิบเอ็ดเครื่องค่ะเพราะว่าตกไปเครื่องหนึ่งแล้วอาจจะมีชดเชยตรงนี้หรือเปล่านะตรงนี้เนี่ยยังไม่มีการยืนยันนะว่าเขาจะให้กี่ลำแต่มีข่าวมานะว่าเขาจะเสริมให้ในส่วนตรงนี้นะแต่ว่าอ่ะต้องมารอดูนะคะแล้วที่สำคัญก็คือว่าจะ include คือรวมไปถึงการอ่าอัปเกรด Erieye นะคะที่อ่ามาติดเครื่องบิน Saab สามสี่ศูนย์ เอ อี ดับเบิลยู นะคะหรือว่าเครื่องคล้ายๆเครื่อง เอ แวค ของของของเราเนี่ยแหละนะคะที่ใช้มาจน หมดอายุแล้วเนี่ยนะคะก็จะรวมไปด้วยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพลอากาศเอกพันธ์ภักดีผู้บัญชาการทหารอากาศเนี่ยก็เคยบอกไว้นะคะว่าการอัปเกรดเนี่ย Erieye เนี่ยนะคะ ซาบสามสี่ศูนย์ เอ อี ดับเบิลยู เนี่ยใช้งบประมาณมากถึง ห้าพัน ล้านบาทนะคะแต่ถ้าเรา include นะเวลาเราซื้อ Gripen ฝูงที่สองเนี่ยก็คืออาจจะมีส่วนลดคือ รวมไปเลยทุกอย่างนะแต่ว่างบที่งบเนี่ยจะอยู่ในในยังไงบ้างนะคะแน่นอนว่าก้อนแรกเนี่ยในส่วนของเฟสแรกที่เสนอครม.ไปเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะแต่ว่าเราต้องมารอดูว่าในที่สุดแล้วถ้ากองทัพอากาศเลือกเครื่องบิน Gripen นะฮะอ่าซาบเนี่ยนะฮะ จะแจกแจงว่าเป็นงบอะไรเท่าไหร่และแต่ละปีเนี่ยมันจะครอบคลุมอะไรนะอ่ะอันนี้เป็นรายละเอียดนะฮะ แต่ถ้าให้วาสนาประเมินตอนนี้นะคะจากการพูดคุยจากการอะไรอย่างนี้เนี่ยเชื่อได้ว่ากองทัพอากาศเนี่ยมีแนวโน้มไปทาง Gripen นะคะซาบเนี่ยมากกว่าทาง เอฟ สิบหก ของสหรัฐนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีรายงานข่าวแบบนี้นะว่าทางซาบเนี่ยนะ Gripen เนี่ยเขาคิดลำหนึ่งประมาณ แปดสิบห้าถึงแปดสิบเก้า ล้านนะฮะล้านล้านเหรียญสหรัฐนะฮะ ขณะที่ สหรัฐเนี่ยนะเขาคิดลำหนึ่งเนี่ยตอนนี้ขึ้นไปที่เก้าสิบล้านเหรียญสหรัฐนะซึ่งเก้าสิบล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยมีแบ่งออกเป็นสองแบบนะคือถ้าราคาถ้าเป็นเครื่อง Pratt and Whitney เนี่ยก็จะราคาสูงกว่า ที่เป็นของ Lockheed Martin นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีรายงานข่าวว่าทางสหรัฐเองเนี่ยเขาก็ถามมาทางกองทัพอากาศว่า ไหวไหม ที่ราคาเท่านี้นะแน่นอนว่าการประสานงานระหว่างกองทัพอากาศกับทางสหรัฐเนี่ยต้องผ่าน JUSMAG นะครับ JUSMAG ไทยเนี่ยจะเป็นคนประสานเรื่องรายละเอียดซึ่งนะคือเหมือนทางสหรัฐเนี่ยเขาพยายามจะหยั่งเชิงนะว่ากองทัพอากาศไทยเนี่ยมีท่าทียังไงนะฮะงบประมาณประมาณนี้เนี่ยไหวไหมอาจจะพอจะไหวที่เท่าไหร่นะมีรายงานว่า ทางผู้บัญชาการทหารอากาศเนี่ยไม่ได้ต่อราคานะเพราะว่าถ้าต่อราคาปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นว่าเหมือนมีแนวโน้มว่าจะไปเอาเพราะฉะนั้นให้รอนะรอว่าสหรัฐเป็นฝ่ายเสนอเองว่าสหรัฐเนี่ยจะคิดเราในราคาเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมันมีตัวเลขเก้าสิบนี้มานะฮะอ่าเพราะฉะนั้นรอดูนะคะว่าอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นเทคนิคของทางกองทัพอากาศนะในการที่จะทำให้สหรัฐเนี่ยพยายามให้สหรัฐเนี่ยลดราคาลงมาอีกนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยข่าวคราวที่ออกมาภายในกองทัพอากาศเนี่ยเหมือนกองทัพอากาศเนี่ยจะเอ็นเอียงไปทางอ่ากริพเพนนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสหรัฐเขามองว่า กองทัพอากาศมีแนวโน้มจะไปกริพเพนเนี่ยเขาอาจจะต้องเพิ่มโปรโมชั่นหรือว่าลดราคาที่มันต่ำลงยังไงหรือเปล่าอ่ะอันนี้เราเราเราวิเคราะห์ในแง่ของเทคนิคเขาเรียกว่าอะไรนะการทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยหมายถึงทางสหรัฐเนี่ยนะฮะคิดว่าจะทำยังไงที่จะเก็บกองทัพอากาศไทยไว้เป็นลูกค้าของ เอฟ สิบหก ได้นะไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะเสียพื้นที่ให้กับทาง กริพเพนสวีเดนทันทีเลยนะคะจะเห็นได้ว่าห่วงที่ผ่านมาที่ทางกองทัพอากาศเนี่ยเชิญพลอากาศเอกพันธ์ภักดีแล้วก็คุณมนทิราพัฒนกุลภริยาไปเยือนสหรัฐเนี่ยนะคะก็อย่างที่เคยเล่านะว่าเขาดูแลอย่างดีเลยนะคะโอ้โหพิธีการต้อนรับนะคะโอ้ประทับใจมากไปไหนก็จัดเครื่องบินจัดฮอให้แม้จะอยู่ในเมืองก็ให้ไปฮอเลยนะรถจะได้ไม่ติดถ้ามี การจัดงานเลี้ยงรับรองที่บ้านของผบทอนะเทียบเท่าผบทอเนี่ยให้เลยนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าแม่แล้วก็อะไรนะอ่าเพลงนะฮะอ่าอ่าเอาวงดนตรีของฝรั่งเนี่ยนะฮะของเขาเนี่ยมาร้องเพลงฉันจะฝันถึงเธอนะคะเพลงโปรดของบิ๊กไก่กับคุณมนเลยทีเดียวนะเหมือนกับว่าแหมก็เอาใจเต็มที่อ่ะนะก็อาจจะเหมือนอ่าเป็นการกระชับสัมพันธ์แล้วก็อาจจะทำให้ทางผบทอเอ็นเอียงอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้เราตั้งข้อสังเกตเองนะแต่ว่ามีรายงานข่าวนะว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยช่วงประมาณยี่สิบกุมภาพันธ์เนี่ยจะมีแอร์โชว์ที่สิงคโปร์นะซึ่งทางกองทัพอากาศเนี่ยเอาอ่าจะเอากริพเพนเนี่ยไปจัด display ที่นั่นนะกองทัพอากาศก็จะไปทุกปีนะก็ปีนี้นะก็จะเอากริพเพนไปโชว์ที่นั่นนะคะซึ่งมีรายงานว่าทางสหรัฐเนี่ยเขาก็จะไปร่วมงานนี้เขาก็นัดพลอากาศเอกพันธ์ภักดีเนี่ยคุยเรื่อง เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เนี่ยในวันนั้นด้วยนะคะซึ่งเขาต้องรอดูว่าสหรัฐเขาจะมีข้อเสนออะไรที่ทำให้ทางผู้บัญชาการทหารอากาศเนี่ยหันไปสนใจนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูแนวโน้มอย่างที่บอกนะคะหนึ่งอ่า เค เอฟ สองหนึ่ง ของ เค เอ ไอ เกาหลีใต้เนี่ยน่าจะถูกตัดออกไปแล้วนะก็เหลือแค่ เอฟ สิบหก กับอ่ากริพเพนเท่านั้นนะคะ แต่ก็ต้องรอดูนะคะเกมการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยสหรัฐเนี่ยไม่น่าจะยอมง่ายๆแต่เขาจะมีเทคนิคอะไรนะในการที่จะทำให้กองทัพอากาศเลือก เอฟ สิบหก นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแนวโน้มเนี่ยกองทัพอากาศมีคือจะเลือกอ่ากริพเพนนะคะอันอันนี้จากการประเมินนะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วยิ่งถ้าสหรัฐเนี่ยขายแพงนะคะโอ้โหนะคะทางกองทัพอากาศนะคะก็มีเหตุผลในการที่จะตัด เอฟ สิบหก ออกไปเลยนะคะแต่ยังไงก็ตามยุคนี้เป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะคะซึ่งก็ต้องดูนะคะว่าบทบาทในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศนะคะในรัฐบาลของคุณเศรษฐาเนี่ยกับทางสหรัฐเนี่ยมันจะมีผลอะไรหรือไม่นะคะตรงนี้ไว้รอดูนะคะ อ่าส่วนอีกเรื่องนะที่มีข่าวบอกว่าว่าถ้ากองทัพอากาศไทยเนี่ยนะคะซื้อเครื่องบิน Gripen เนี่ยจะมีแพ็กเกจรวมเรือดำน้ำมาให้ด้วยนะคะอันนี้ผู้บัญชาการทหารอากาศพลอากาศเอกพันธ์ภักดียืนยันนะคะว่า Gripen นะคะ Saab เนี่ยไม่เคยมีข้อเสนอนี้มานะคะเครื่องบินอ่าอ่าซื้อ Gripen เนี่ยจะไม่มีอ่ารวมเรือดำน้ำนะคะแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณสุทินเนี่ยจะเคยมีไอเดียนะในเรื่องของการจัดซื้อแบบรวมการหรือว่าแพ็กเกจนะก็คือมีคณะกรรมการส่วนกลางในการพิจารณาว่าจะเลือกเครื่องจะเลือกอาวุธยุทโธปกรณ์ใดของแต่ละเหล่าทัพเนี่ยให้คิดรวมเป็นแพ็กเกจเลยนะคะแต่ว่าผบทอยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องนะคะซื้อถ้าจะซื้อ Gripen ไม่เกี่ยวข้องกับเรือดำน้ำสวีเดนใดๆนะที่มีข่าวบอกว่าถ้าซื้อ Gripen เนี่ยจะต้องซื้อได้เรือดำน้ำของสวีเดนมาด้วยอันนี้ไม่มีนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนะมาจบกันที่นะเรื่องของเครื่องบินรบกองทัพอากาศนะยิ่งพูดยิ่งยาวทุกทีนะขออภัยนะมาจบตรงที่นะเครื่องบินอ่ารบฝูงใหม่ของกองทัพอากาศเนี่ยตอนนี้นะตั้งธงไว้ที่ Gripen Saab ของสวีเดนก่อนเลยนะคะเป็นหลักที่มีแนวโน้มที่กองทัพอากาศจะเลือกมากที่สุดนะแต่นะก็ต้องมีการพิจารณากันนะว่าถ้าเลือก Gripen นั่นหมายถึงว่าในอนาคตเนี่ยกองทัพอากาศเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ที่จะซื้อ เอฟ สามสิบห้า อันอันนี้เป็นการประเมินนะคะเพราะว่าถ้าอ่าสหรัฐเนี่ยคงดูแล้วแหละว่าถ้ากองทัพอากาศไทยไม่ใช้ อ่า เอฟ สิบหก บล็อกเจ็ดสิบเนี่ยนะคะอันนี้เนี่ยต่อไปจะขอซื้อ เอฟ สามสิบห้า เขาก็คงไม่ขายให้นะอันนั้นเชื่อได้ว่ากองทัพอากาศก็คงตัดสินใจแล้วนะคะถ้าเลือก Gripen นะฮะ เพราะว่าเป็นที่รู้กันนะคะว่าสหรัฐเนี่ยเขาบอกว่าเราเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะใช้ เอฟ สามสิบห้า หรอกให้เราใช้ เอฟ สิบหก บล็อกเจ็ดสิบ เพื่อเตรียมตัวอ่าเขาเรียกว่าเตรียมความพร้อมเรื่องของความทันสมัยเรื่องระบบอะไรก่อนนะฮะแล้วในอนาคตเนี่ยก็ประมาณสักสิบปีเนี่ยก็อาจจะได้ใช้ เอฟ สามสิบห้า นะแต่ว่าถ้าเราเลือก Gripen เนี่ยก็คงจะนะฮะไม่ต้องใช้ เอฟ สามสิบห้า เลยในอนาคตอันนี้หรือเปล่านะเพราะถึงเวลาเนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าสหรัฐเองก็อาจจะเอาเรื่องของการพาณิชย์มาขายมากขึ้นหรือเปล่านะคะอ่ะอันนี้รอดูนะและรอดูด้วยว่าถ้ากองทัพอากาศอ่าตัดสินใจซื้อ Gripen สวีเดนจริงๆเนี่ยบรรดากองเชียร์ เอฟ สิบหก นะคะที่ ก็ต้องบอกว่าอยู่กับกองทัพอากาศไทยมายาวนานเนี่ยจะมีปฏิกิริยาอย่างไรหรือไม่นะแต่เชื่อได้ว่าพลอากาศเอกพันธ์ภักดีเนี่ยถ้าตัดสินใจเลือกไม่ว่าจะ Gripen หรือ เอฟ สิบหก หรือว่าถ้าเลือก Gripen เนี่ยก็คงจะมีเหตุผลประกอบที่สามารถรับฟังได้นะว่าเป็นเรื่องของอ่าสิ่งที่กองทัพอากาศและประเทศเนี่ยจะได้มากกว่านะคงต้องมีการเปรียบเทียบนะถึงบอกว่าสมรภูมิเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก เนี่ยนะคะค่อนข้างจะ เรียกได้ว่าเข้มข้นเลยทีเดียวนะในเรื่องของเครื่องบินรบฝูงใหม่ของทางกองทัพอากาศค่ะอ่าวันนี้ยาวแล้วนะขอขอขอบคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ